สวัสดีค่ะทุกคน ต้องบอกว่าในยุค 4.0 เนี่ยชีวิตเราติดปีกมาก ๆ เลยทีเดียว เพราะว่าเราสามารถเลือกซื้อของผ่านทั้งช่องทางออนไลน์ได้เกือบทั้งหมดเลยค่ะ ไม่เว้นแม้กระทั่งประกันค่ะ
ในยุค 4.0 แบบนี้ชีวิตติดปีกมากเลยค่ะ เวลาไม่มีแต่ช่องทางพร้อมใช้อะเพียบ พวกการช็อปผ่านจอแล้วส่งถึงบ้านมีครบแทบทุกอย่าง จะสินค้าหรือบริการก็ดี แม้กระทั่งการซื้อประกันรถยนต์ยังผ่านออนไลน์ได้หมดแล้วด้วยค่ะซีเชื่อว่ามีอยู่หลายข้อเลยที่เจ้าของรถทุกคนจะคิดเวลาซื้อประกันรถ อย่างแรกเลยที่ต้องดูคือความคุ้มครอง คุณภาพการบริการ ความน่าเชื่อถือของบริษัทและราคาอันนี้แน่นอนค่ะสำคัญที่สุดก็คือหน้างานเวลาเกิดเหตุมาไวเคลมไวขนาดไหน อันเนี้ยถึงจะเรียกว่าบริการดีค่ะ วันนี้ซีจะขอแนะนำรู้ใจ ค่ายประกันรถออนไลน์หน้าใหม่ที่หัวใจ 4.0 เต็มรูปแบบ ทีม C3 ทดลองแล้วน่าสนใจค่ะ คำว่าออนไลน์เต็มขั้นเริ่มต้นที่การสมัครและเปรียบเทียบเบี้ยประกันทำได้เองผ่านเว็บไซต์ Roojai.com ค่ะ โชว์ให้เห็นชัดๆ ให้ผู้ใช้แบบเราลองไปเช็คเบี้ยประกันรถดูก่อน ไม่ต้องซักไซ้ให้คนซื้อหนักใจ เข้าใจช้าหน่อยก็กดอ่านไปตามขั้นตอนง่ายมากค่ะ เบี้ยที่ลองทดสอบดูกลายเป็นว่าราคาถูกกว่าปีก่อนอีกนะคะ แน่นอนว่าได้ราคาที่ถูกใจแล้วสำคัญที่หน้างานค่ะ ถ้าเกิดอุบัติเหตุรถชนหรือรถเสียทั่วประเทศไทยก็ต้องครอบคลุม ถ้าต้องแจ้งเคลมหรือขอความช่วยเหลือฉุกเฉิน รถเสียก็ดูแลสะดวกดีค่ะ โดยเขาผลักดันให้ลูกค้าใช้แอปพลิเคชันรู้ใจ ระบุพิกัดที่เกิดเหตุให้ประกันรู้ไวๆเลยว่าเราอยู่ตรงไหนจะได้ไม่หลง ไม่งง ไม่เสียเวลาอธิบายทางให้ยุ่งยากหน้าหัวเสีย การันตีว่าถ้าประกันมาช้ากว่า 30 นาที คุณจะได้บัตรเติมน้ำมัน 500 บาทไปชดเชย อันเนี้ยฟังแล้วค่อยดีขึ้นหน่อยค่ะ ที่ดีก็คือแม้จะเรียกว่าเป็นประกันรถแบบออนไลน์เต็มรูปแบบ แต่การบริการก็มีมาตรฐานที่สูงค่ะ เพราะท้ายสุดการวัดเรตติ้งผู้ใช้ก็จะต้องมาโผล่ในหน้าเว็บออนไลน์ไวรัลแบบปากต่อปากอยู่ดีทำธุรกิจยุคนี้นอกจากรับฟังแล้วต้องรู้ใจผู้ใช้ให้มากด้วยค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวสั้นC3กันค่ะ
การบินไทยเปิดตัว simulator ฝึกบิน Airbus A380 เพื่อให้คนทั่วไปใช้งานได้ในโอกาสพิเศษ แมคแคนเผยวัยรุ่นไทยชอบคอมเมนต์เชิงลบบนสื่อสังคมออนไลน์เป็นอันดับหนึ่งของโลก YouTube เตรียมใช้ AI มาช่วยแปลแคปชั่นในคลิปวิดีโอ Turn i Kit อุปกรณ์เสริมติดเลนส์กล้อง DSLR ให้ iPhone 7
ข่าวนี้ทำให้เรารู้ว่าทำธุรกิจในยุคนี้นอกจากจะต้องรับฟังผู้ใช้ให้มากแล้วยังต้องรู้ใจให้มากด้วยค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ